ก็สวัสดีครับผมฟ้าลั่นรถสวยวันนี้พามาชมรถเข้าใหม่นะครับนี่ครับเป็นเจ้า Mazda สามนะครับเกียร์ออโต้เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เบนซินนะครับเป็นรถปี สองพันสิบสอง น้ำมันล้วนๆนะครับไม่เคยติดแก๊สคันนี้สวยๆแล้วครับสวยเดิมโรงงานไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมอย่างแน่นอนครับผมในราคาถูกๆครับแสนกว่าบาท ได้รถตัวท็อปสุดนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมี paddle shift ปุ่มสตาร์ทหลังคาซันรูฟเนี่ยครับ กระจกไฟฟ้ารอบคัน นะครับ ได้รถตัวท็อปสุดหลังคาเปิดได้ในราคา เพียง หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทใครที่สนอกสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ แปด เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า ฝ่าเด้อเดี๋ยวประท่านเด้ ฟ้าลั่นรถสวย ขอบคุณครับ